วันนี้คุณตาป่วยหนักมากจากมะเร็งระยะสุดท้าย คุณตาขอยุติคดีแต่เพียงเท่านี้ เพื่อขอให้คุณตาได้ใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายอย่างสงบ มันช่างน่าเศร้าที่บั้นปลายชีวิตของคนแก่คนหนึ่งต้องอยู่ด้วยความระทมทุกข์ทั้งจากอาการเจ็บป่วยและคดีแบบนี้ ทนายตั้มเผยความคืบหน้าคดีลูกสาวไล่ที่คุณตา ว่าคุณตาขอถอนฟ้องเพราะป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ย้อนกลับไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมาทนายษิทราเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้ออกมาให้ความช่วยเหลือคุณตาท่านหนึ่งนะคะ โดยระบุว่ายังติดตามคดีคุณตาจำนงที่ลูกสาวฟ้องไล่ที่พี่น้องออกจากบ้านตัวเองอยู่นะครับ โดยวันนี้ผมฟ้องคดีถอนคืนการให้ เพราะเหตุเนรคุณให้ตาจำนงที่ศาลจังหวัดกบินทร์บุรี ศาลท่านเมตตารับฟ้องเรียบร้อย นัดสืบพยานโจทก์ 23 พฤษภาคม 2565 เวลา 13:30 น.คดีนี้ผมคิดค่าทนายแค่ 20 บาท เพราะเห็นใจคุณตาและครอบครัวครับ แต่ว่าล่าสุดวันนี้ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ทนายตั้มได้โพสต์ความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ ที่ตนเองให้ความช่วยเหลือคุณตาท่านนี้ ที่ถูกลูกสาวแท้ๆไล่ที่ โดยให้ทำสัญญาเช่าหากต้องการอาศัยอยู่ที่บ้านค่ะ โดยทนายตั้มโพสต์ภาพของคุณตาเมื่อครั้งที่ทนายตั้มลงให้ความช่วยเหลือ และระบุว่าไม่รู้ลูกเพจผมจำคดีตาจำนงถูกลูกสาวไล่ที่ได้ไหม คดีที่ผมเรียกค่าทำคดีแค่ 20 บาท เก็บเงินและคำอวยพรจากตาเป็นแรงใจในการช่วยคนยากคนจน วันนี้คุณตาป่วยหนักมากจากมะเร็งระยะสุดท้าย คุณตาขอยุติคดีแต่เพียงเท่านี้ เพื่อขอให้คุณตาได้ใช้ชีวิตในช่วงสุดท้ายอย่างสงบ มันช่างน่าเศร้าที่บั้นปลายชีวิตของคนแก่คนหนึ่งต้องอยู่ด้วยความระทมทุกข์ทั้งจากอาการเจ็บป่วยและคดีแบบนี้ ผมและทีมงานเคารพในการตัดสินใจของคุณตา และโทรสอบถามสารทุกข์สุขดิบอยู่สม่ำเสมอครับ ทนายตั้มยังเพิ่มเติมในใต้โพสต์ของตัวเองนะคะว่า คดีนี้เลื่อนมาหลายครั้ง เพราะตาจำนงแกขึ้นศาลไม่ไหว ช่วยกันส่งกำลังใจให้ตาจำนงกันนะครับ แล้วก็โพสต์ภาพของคุณตาจำนงนอนอยู่บนที่นอนนะคะ ด้านครอบครัวของคุณตาก็ได้ฝากข้อความ ระบุขอบคุณพี่ตั้มที่ช่วยเรื่องคดีคุณตาจำนงมาตลอด วันนี้คุณตาขอยอมแพ้ เพราะอาการจากโรคมะเร็งระยะสุดท้าย ใจแกบอกไหว แต่ลูกๆหลานๆตกลงกันแล้วว่าจะยุติคดี วันนี้อยากมาขอบคุณทีมงานพี่ตั้มทุกคนที่คอยถามอาการแทบทุกวัน ขอบคุณทนายมานพลูกน้องพี่ตั้มที่เดินทางมาดูอาการคุณตา ขอบคุณพี่ตั้มที่ทักไลน์มาถามมาให้กำลังใจตลอด และขอโทษที่ไม่ได้ไปขอบคุณด้วยตัวเอง ขอบคุณพี่มานพที่ฝากกำลังใจ และบอกให้ทักไลน์ไปปรึกษาได้ตลอด ขอบคุณที่ไม่ทิ้งน้องนะคะ ขอให้พี่ตั้มและทีมงาน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ชนะคดีทุกคดีนะคะ ซึ่งหลังจากโพสต์นี้ของทนายตั้มนะคะได้ถูกเผยแพร่ ชาวเน็ตเข้ามาร่วมส่งกำลังใจ ให้คุณตาจำนงมากมายค่ะ และขอให้คุณตาไม่ต้องเจ็บปวดทรมานกับโรคนี้ด้วย
หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคนสินค้าชุมชน แล้วก็ทีมข่าวเป็นปากเป็นเสียงของประชาชนนะครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำครับ อันนี้คือหมูแดดเดียวทอด ชุดละ 250 บาท หมูแดดเดียวทอดนะครับ ขายมา 2-3 ปีคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณแล้วนะครับว่าอร่อยขนาดไหนขายได้ทุกวันจนเป็นที่ยอมรับนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรเมืองน่าน ส่วนอันนี้ครับเป็นเนื้อแดดเดียวทอดชุดละ 295 บาทนะครับ เลือกเนื้อสันในอย่างดีเท่านั้นนะครับ ที่จะเอามาทำให้กับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับ หรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่นะคุณผู้ชมครับ ก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกับทางทีมงานแล้วก็ถามรายละเอียดต่างๆ ได้เลยนะครับ อร่อยมากครับ อันนี้เป็นสูตรจากเมืองปัวจังหวัดน่านทั้งหมูทั้งเนื้อทอดแล้วนะครับ คุณผู้ชมเอาไปอุ่นรับประทานได้เลย เลือกของอย่างดี วันนี้ที่เอามาโปรโมทกับคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับ เพราะว่าแม่ดีใจครับของชุมชนตอนนี้ขายมาต่อเนื่อง 2-3 ปี คุณผู้ชมลองนึกดูนะครับ เราขายออกไปคนก็ชมเข้ามาว่าอร่อยว่าชอบอย่างนั้นอย่างนี้ดีใจครับ ถ้าของไม่ดีจริงเนี่ยไม่มีทางขายได้มาระดับ 2-3 ปียาวนานแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นเนื้อนะครับ เนื้อสีมันจะเข้มๆหน่อยเห็นไหมฮะหมักตามสูตรของคนน่านนะครับ คนน่านนี่ทำกับข้าวอร่อยนะเป็นเนื้อแดดเดียวทอดสูตรเมืองน่าน สูตรเมืองปัวครับ ชุดละ 295 สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับ หรือถ้าเป็นหมูก็นี่ครับนะอันนี้สูตรเมืองน่านของแท้เลยนะครับ ชาวบ้านชุมชนของจังหวัดน่านเป็นคนทำเลยนะครับเนี่ยฮะหมูจะ 250 นี่ฮะคุณผู้ชมครับ สั่งซื้อเข้ามานะรายละเอียดก็สอบถามได้นะครับ แน่นอนครับมันเป็นการสนับสนุนชุมชนนะครับสนับสนุนของท้องถิ่นที่ยิ่งกว่าซอฟต์พาวเวอร์อีกสำหรับคนไทยอาหารการกินนะครับและก็ช่วยทีมข่าวจ้างงานนะโลดแล่นเป็นปากเป็นเสียงขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับของทุกอย่างที่เอามาขายล้วนแต่ได้รับผลตอบรับอย่างสูงเลยนะครับทั้งคุณภาพไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมอยากช่วยผมอย่างเดียวนึกออกไหมครับมันเป็นของที่ดีรสชาติดีสนับสนุนชุมชนนี่หมูนะหมูสีมันจะจางๆกว่าทำสดใหม่เสมอครับคุณผู้ชมสั่งมาเราค่อยทำนะครับทำแล้วก็ผลักออกไปส่งออกไปได้กินของใหม่แน่นอนโอ้โหดูเนื้อสิสูตรเมืองน่านนะต้องลองครับต้องลองถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันจะขายมาได้ยังไงคุณผู้ชมครับ 2-3 ปีผมลูกชายผมยังชอบทานเลยนะครับทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่เป็นประจำนะครับอันนี้เป็นหมูกับเนื้อนะครับหมูกับเนื้ออ่ะมาต่อกันที่นี่ครับ ไส้กรอกอีสาน นี่ฮะไส้กรอกอีสาน นี่สูตรยุคนเลยนะครับอันนี้คิดค้นกันขึ้นมาใหม่แล้วก็ได้รับการตอบรับจากคุณผู้ชมเนี่ยมากยิ่งขึ้นหากสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับไส้กรอกเนี่ยจะชุดละ199 บาทเห็นไหมฮะเนี่ยนับดูมี1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ8 9 10 ลูกอะไรแบบนี้นะครับ นะแต่ยังดิบอยู่นะ ยังดิบอยู่อันนี้คุณผู้ชมเอาไปทอดก็ได้เอาไปย่างก็ได้เอาไปอบก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะฮะนี่ฮะอันนี้สูตรยุคนเลยนะครับ นะผมทำข่าวแล้วก็คิดค้นสูตรกับข้าวอีกต่างหากนะครับไส้กรอกอีสานอันนี้ก็เป็นสินค้าน้องใหม่นะครับเพิ่งทำมาได้สักประมาณ2 เดือนนะครับก็ขายออกไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีชุดละ199 บาทเท่านั้นเป็นไส้กรอกหมูนะครับเปรี้ยวกำลังดีอ่ะเวลาส่งไปถึงคุณผู้ชมมันก็อาจจะมีน้ำออกหน่อยนะครับตอนฟรีซเนี่ยเราก็ฟรีซอย่างดีนะฮะเห็นไหมซีลอย่างดีแล้วก็แช่แข็งไว้แล้วก็รีบส่งให้คุณผู้ชมพอไปถึงคุณผู้ชมมันอาจจะคลายน้ำหน่อยไม่ต้องตกใจนะครับสามารถทานได้ตามปกติชุดละ199เท่านั้นนะครับลองดูครับผมทำข่าวซีเรียสจริงจังขนาดไหนเนี่ยนะครับของที่ผมจะเอามานำเสนอกับคุณผู้ชมเอามา ขายคุณผู้ชมมาว่ากันง่ายๆคุณผู้ชมก็คิดเอาเองละกันว่าผมจะต้องจริงจังแล้วก็ซีเรียสขนาดไหนและที่สำคัญสนับสนุนช่วยเหลือชุมชนแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านรายได้ส่วนหนึ่งก็เอามาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวนะครับเพราะว่าทำข่าวมีนักข่าวมีช่างภาพมีตากล้องมันต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะครับมันเป็นโลกของความเป็นจริงนะครับนี่ฮะนี่อันนี้ไส้กรอกนะไส้กรอกอีสานนะครับ199อ้าวปิดท้ายสนใจหมูแผ่นครับหมูแผ่นจากชุมชนที่ นครปฐมครับชุดละ99 บาทเท่านั้นอันนี้ก็จะราคาถูกหน่อยอร่อยมากครับกรอบแน่นอนทำสดใหม่แน่นอนคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ ไปหมดเลยฮะช่วยเหลือชุมชนไม่ได้เฉพาะที่จังหวัดน่านบ้านเกิดผมนะครับบางครั้งผมไปทำข่าวไปรู้จักกับชาวบ้านตามชุมชนต่างๆและเห็นว่ามีของดีมีคุณภาพผมก็เอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมและก็เป็นการสนับสนุนชาวบ้านชุดละ99เท่านั้นนะครับหมูแผ่น นะหมูแผ่นกรอบมากนะครับเคี้ยวไปเนี่ยจะกินกับข้าวจะกินเป็นกับแกล้มจะทานเล่นเนี่ยได้หมดนะครับและย้ำว่าของทุกอย่างที่เอามาขายนั้นมีคุณภาพแน่นอนนะครับสนับสนุนชุมชนทีมข่าวอย่างแน่นอนไทยช่วยไทยครับ ชุดละ 99 หากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาหรือไม่ก็เข้าไปในกล่องข้อความหรือด้านล่างครับไม่ว่าจะ YouTube หรือว่า Facebook จะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับคุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อพูดคุยกับทางทีมงานในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับผมยุคนวิเศษสังก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่ช่วยกันสนับสนุนของดีมีคุณภาพที่ผมจัดสรรคัดสรรเอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมขอบพระคุณแทนชาวบ้านขอบพระคุณแทนทีมข่าวขอบพระคุณแทนตัวเองอย่างสูงเลยครับคุณผู้ชมครับ